Advancing Thailand's Digital Competitiveness พัฒนาความสามารถการแข่งขันดิจิทัลประเทศไทย โดยสำนักงานคณะกรรมการดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ หรือสดช.ด้วยความร่วมมือกับสมาคมการจัดการธุรกิจแห่งประเทศไทยหรือ TMA ความสามารถในการแข่งขันทางดิจิทัล คือความสามารถตั้งแต่ภาครัฐ องค์กร และตัวบุคคล และปัจจัยสำคัญที่ใช้ในการประเมินประกอบไปด้วย 3 ปัจจัย ได้แก่ คุณภาพของบุคลากรที่มีศักยภาพทางด้านดิจิทัล โครงสร้างพื้นฐานทางดิจิทัล และทัศนคติของคนและองค์กรที่มีต่อการปรับเปลี่ยนสู่ความเป็นดิจิทัล
Thailand has made a progress. With respect to the first factor, in the digital talent, has been a lot of effort made at the increasing investment in education, but also increasing the digital content in schools and universities. With respect to infrastructure, Thailand actually is one of the best countries in the world, at least in the best 20, 25 countries in the world. And this is because an amazing improvement in digital infrastructure in the last couple of years. And finally, we also see an improvement in business attitudes towards digitalization.
แต่การสร้างความสามารถในการแข่งขันจะเกิดขึ้นได้อย่างมีประสิทธิภาพ เมื่อภาครัฐและภาคเอกชนทำงานไปพร้อมๆกัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อการระบาดของโควิดเข้ามาเร่งการพัฒนาเทคโนโลยีทำให้เห็นถึงการเปลี่ยนแปลงของพฤติกรรมของผู้บริโภคที่ขยับเข้าสู่โลกดิจิทัลอย่างชัดเจน สิ่งหนึ่งที่ประเทศไทยควรให้ความสำคัญคือ ช่องว่างระหว่างประชากรในชนบทกับในเมืองโดยต้องให้การศึกษาแก่ผู้คนในเรื่องการปรับใช้เทคโนโลยีดิจิทัลอย่างทั่วถึง
We need to preserve the ability of a big part of the population to use technology. So it's very important to educate. Just to complete my digression here, Denmark did that. So Denmark is a country that decided to educate their people, including the old ones, on the benefits of the technology.
อย่างไรก็ตามจากรายงานฉบับล่าสุดของ IMD เมื่อปีที่แล้วพบว่า ความสามารถทางการแข่งขันของประเทศไทยขยับขึ้นมาอยู่อันดับที่ 38 อีกทั้งภูมิภาคที่มีความรวดเร็วที่สุดในแง่ของการแข่งขันทางด้านดิจิทัลคือเอเชีย เรียกได้ว่าเป็นภูมิภาคที่แซงหน้ายุโรปหรือสหรัฐมาไกลสำหรับการพัฒนาดิจิทัลมีเดีย